คุณมะปรางนะคะ36สัปดาห์มีอาการเจ็บหน่วงลงก้นบ่อยมากปวดทั้งวันมีบางวันก็ ปวดทั้งวันก็มีบางวันควรรอหรือไปพบหมอคะ ถ้าไม่มีท้องแข็งไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ามีอาการเจ็บนะร่วมกับมีท้องปั้นแข็งเป็นลูกบอลนะคะทุก10นาทีนะหรือทุก5นาทีอย่างเงี้ยคือทุก10ถี่กว่าทุก10นาทีขึ้นไปหรือมีมูกเลือดออกทางช่องคลอดหรือมีน้ำไหลออกทางช่องคลอดหรือว่าน้องดิ้นน้อยกว่า10ครั้งใน12ชั่วโมงอันเนี้ยควรไปโรงพยาบาลนะคะแต่ถ้าไม่มีนะคะมันอาจจะเกิดจากที่หมอบอกว่าส่วนนำมันเริ่มลงเชิงกรานหรือว่าเป็นการเจ็บเตือนนะคะก็ไม่อันตรายอะไรแต่แนะนำให้นับลูกดิ้นทุกวันนะคะให้นับให้เกิน10ครั้งใน12สัปดาห์ใน12ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก็คือ12ชั่วโมงเนี่ยต้องนับให้ได้เกิน10ครั้งนะคะทุกวันเนาะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ